ท่านผู้ชมครับเรื่องต่อไปก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเหมือนกันที่เราส่งเสริมให้ทุกครอบครัวเล่นในช่วงว่างๆนะครับเพราะว่าฝึกทักษะสมองเสริมสมาธิสร้างความจำนั่นก็คือการเล่นโกะนะครับเขาเล่นกันทั่วโลกโกะนี่ก็คือหมากล้อมนะฮะเป็นการฝึกทักษะที่ดีมากๆนะครับและปรากฏว่าคนไทยเนี่ยเล่นกันตั้งแต่เด็กจนถึงระดับผู้ใหญ่ไม่น้อยนะครับประมาณหนึ่งล้านคน
อืม ค่ะ อืม
ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับทุกวันนี้มีการส่งเสริมเรื่องของการเล่นหมากล้อมกันอย่างจริงๆจังๆมีการตั้งสมาคมขึ้นมาโดยเฉพาะเลยนะครับโดยนายกสมาคมก็คือคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์นะครับบอกว่ากีฬาหมากล้อมเนี่ยเป็นกีฬาที่ทำให้ผู้เล่นได้ฝึกสมองรู้จักการวางแผนรู้จักการตัดสินใจโดยใช้เหตุและผลไม่มีการเอาชนะกันเลยนะครับแต่ว่าต้องรู้จักการวางแผนที่ถูกต้องนะฮะมีการใช้วิธีการเล่นโกะมาประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันเขาบอกว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กไทยได้หลายๆคนถือว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่มีคุณค่าอย่างยิ่งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ใช่แต่เฉพาะคุณก่อศักดิ์พูดนะครับข้อมูลนี้มีการรองรับมาจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิมลทิพย์มุสิกพันธ์รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการวิชาการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวของมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่า
อืม
ได้มีการไปสำรวจกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กและเยาวชนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปีแล้วก็ระดับอุดมศึกษาอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ปีทั้งคนที่เล่นและไม่ได้เล่นหมากล้อมนะครับรวมไปถึงไปพูดคุยกับผู้ปกครองประมาณ แปดสิบ คนปรากฏว่าผลสำรวจออกมาน่าสนใจท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเยาวชนที่เล่นกีฬาหมากล้อมมีการเปลี่ยนแปลงทางบวกในด้านเชาวน์ปัญญาความคิดสร้างสรรค์และความคิดเชิงระบบมากขึ้นช่วยให้ผู้เล่นมีสมาธิมีความจำที่ดีขึ้นรู้จักการวางแผนขณะเดียวกันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพวกเขามีความสุขมากขึ้นกับการเล่นหมากล้อม ร้อยละ สี่สิบสี่ บอกว่ามีความจำที่ดีขึ้นและถ้าถามว่าผลของการเล่นหมากล้อมเป็นประจำมีผลต่อการเรียนโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์หรือไม่เพราะว่าเป็นวิชาที่ต้องใช้เหตุใช้ผลนะครับใช้การพิสูจน์ต่างๆปรากฏว่ากลุ่มตัวอย่างประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเห็นว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการเรียนทั้งสองวิชาก็คือคณิตและวิทยาศาสตร์ได้ดีขึ้นและก็เข้าใจเนื้อหาวิชาเรียนมากยิ่งขึ้นนี่ส่งผลกับการเรียนด้วยนะครับขณะเดียวกันร้อยละ เจ็ดสิบหก และร้อยละ หกสิบแปด มองว่าการเล่นหมากล้อมมีผลทำให้การคิดเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันมีความรอบคอบรู้จักการวางแผนอย่างเป็นระบบมากขึ้นรู้จักการมองคิ รู้วิธีการสื่อสารกับผู้อื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันร้อยละแปดสิบมองว่าหมากล้อมช่วยในเรื่องของทักษะการประเมินสถานการณ์และมองว่าช่วยให้เป็นคนคิดนอกกรอบร้อยละเจ็ดสิบสองช่วยในเรื่องของการจินตนาการร้อยละสี่สิบแปดบอกว่ามีสมาธิในการเรียนมากขึ้นร้อยละห้าสิบสองรู้จักการยืดหยุ่นผ่อนสั้นผ่อนยาวกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมส่งผลดีต่อด้านสมองทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่สนใจก็ไปศึกษา
ลองฝึกดู
เรียนรู้แล้วก็เล่นกันในครอบครัวเล่นได้หมดเลย
น่าสนใจมากนะคะ
ครับ